สวัสดีครับ พบกับพวกเรา
AI Project
วันนี้เรามาทำอะไรครับโยชิ
วันนี้เรามา react เทปแรกของเรา รายการใหม่ของเราด้วย วันนี้เรามา react รายการใหม่ของพวกเราคือรายการอะไรครับทุกคน
AIBAO All-Rounder
ซึ่งบอกเลยว่า อันนี้เป็น EP แรก
ใช่
โอ้ได้จะได้มาดู react นะครับว่า EP แรกเราทำอะไรกันไปบ้าง
ใช่
แต่ละคนเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับผม
EP แรกเราไปไหน
EP แรกเราไป HarborLand
โอเค
อ๋อจำได้แล้ว
นานมาก
จำได้ไหมว่าวัน EP แรกทำอะไรไปบ้าง
เห็นคุณเก็บ damage คนเดียวนะคือเหมือนเป็นแท้งนะ
รอดูเราไปดูกันเลย
ถ้าเป็นภาพนี่คือเลือดลดเรื่อย
ไม่ใน intro อ่ะมันมีแบบตอนที่ผมตกลงมาจากที่สูงแล้วเขาใส่เสียงแอะในไมค์เขาอ่ะเสียงแบบแอะ
ใช่เหรอ
ใน
รอดู
ไปดูเลย
ตื่นเต้นว่ะ เขินว่ะ เย้ รายการใหม่
เฮ้ย ไอ้นี่ใครวะ
เปลี่ยน intro แล้ว
โอ้ย โอ้เอาหล่อคนเดียวเลย
นี่คือเอแลนด์
เฮ้ยเจ้าบอล
วินลองงี้
จ้า
ต้องขอบคุณสภาพแอร์เลยนะ
อุ้ย
เป็นเพลงเราอะ
ใครวะเมื่อกี้ อ๋อ
เฮ้ย อันนี้
โอ้
เดี๋ยว ใครถือกล้องอะพี่
ไม่มีใครถือแต่จะติ้มมันขำพี่
อ๋อ
เป็นภาพหาดูยากเร็วมากเลย
มอง
ชลุมวุ่นวายคนดูปวดหัว
โอ้ยจะอ้วก
เป็นน้ำลายไหลเลย สวัสดีครับ
พวกเรา AI Project
ไอ้เบา
ทำให้คนมารู้จักกับเราให้มากขึ้นนะครับในด้านความสามารถซึ่งวันนี้คิวใช่วันนี้เรามา คิวใช่ ที่ไหน ที่
เย่เย่
กติกาของเกมนี้ก็คือที่มันเหมือนวิ่งไล่จับเนี่ยครับกลุ่มหนึ่งวิ่งจะมีหนึ่งคนไล่
7 คนอ่ะจะมีแค่คนเดียวที่ไล่ และอีก6 คนอ่ะวิ่งหนี
ถ้าคนที่ไล่จับอีกฝ่ายหนึ่งได้
คิดถึงรายการไอ้บ่าวเลยไอ้บ่าวแรกอะ แบบเห็นแบบพอเห็นหน้าตัวเองแล้วไอ้บ่าวแต่หน้าผมในตอนไอ้บ่าวมันร้อนขึ้นมาร
ถทัวร์ไอ้บ่าว
เออ
พูดไม่ตรงข้างล่างที่เขาเขียนเลยนะ
แล้ววันนี้ทุกคนจะได้ฟัง
เขาถึงต้องมีไงไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้เรื่องไง
แย่งกันพูดอะไรกันก็ไม่รู้
โน่ ความมันตรงนี้เลย
แล้วสบายเป็นหน้าที่อะไรครับ
ฝ่ายนี้นี่ก็คือ อะไรวะ
รู้จริงว่ารู้จริงว่าไม่รู้เหรอ ไม่ตลกอ่ะ
ชอบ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 
กูตัดโดนเส้นอ่ะ เราต้องวิ่งหนี ในการแฝงตัวเนี่ยมีนัยยะสำคัญก็คือเป็นการแอบช่วย
โอ้คุณนี่อธิบายเก่งนะเนี่ย
ไม่เห็นอะไรก็ไม่รู้จนบุญมากเมื่อกี้
ต้องฆ่าสามคนอ่ะ
ไม่รู้เรื่องอะไร
เรื่องอะไรเลย
เกมงั้นคงโดนเยอะ
น้องมองแล้วคือมองไปแล้วรู้เรื่องเรื่องอะไร
ไม่ใช่พี่เบียร์
คนต่อไปก็ไม่ใช่กีตาร์
มาเข้าเรื่องกันมา
มันเข้ามาแล้ว
ไม่เอา
เปิดมาแล้วค่ะ
คืองงจาก
เดี๋ยว
ใครเรียกลูกครับ
ว่าขนาดนี้
จัสตินครับได้ยินหลังกล้องมาน้องบอกว่าน้องมาเล่นที่นี่3 รอบแล้วจัสตินเหมือนกันเพราะว่าน้องบอกว่าน้องมาเล่นที่นี่บ่อยเป็นบ้านเกิดเลยนะถิ่นกำเนิดอยู่ที่นี่
ที่กำเนิด
ใครเรียก
ชอบหน้า
หน้าฮาจัด
พี่เป็นคนไล่น้อง
อ๋อ
ไม่ดี
บ้านเหนือหรอ
ลุงคนนี้นะครับเขาก็จะมีนกหวีดนะครับเขาจะเป่าได้2 ที
เป็นลุงเหรอ
เอาละทุกคน
ไปชนะเลย
ไปกันในเกมครับ
ไปกันในเกม
พ่อผมแน่
เดี๋ยวผมกี้ใส่แน่ นิ่งๆครับ เจมบอยเจมบอย เด็กมาก
เออหน้าก็เด็กเลยอะ
จะติด ก็จะติดได้คนก็จะติดได้สบายก็ไปจะติดช้า
เฟี้ยวอ่ะ
จะติดมา
ติดมายัง
เดี๋ยวใครเป็นไม่สองคนนี้มัน ก็คือผมอะนึกว่าโยชิเป็นร้อยคุยจะตินมาแล้ว
ไม่บ้าเลยวะ
ผมเป่าแล้วผมเป่าแล้ว
เนี่ย
มา
ขึ้นมา
นั่ง
มา
ตายคนแรกเลย
สวัสดีใครเนาะ
อ๋อ
คุณ
เองจำได้ไหมเองทำอะไรพี่ไว้น่ะ
จำไม่ได้ อิงดูผมก่อนเลยคนแรกอ่ะ
ไหนบอกจะไหนบอกจะตินเนี่ย
หาไม่เจอวิ่งไปไหนไม่รู้
อยู่ที่แอบ
เดี๋ยวเอฟเฟกต์มันเยอะ
เสียงอะไรล่ะ
เดินอยู่ที่โลกนะ
เดี๋ยว
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่จู
เฮ้ย
เดี๋ยวดู
ภาพเหมือนซอมบี้ดู
เออ
เหนื่อยอะพี่
ไอโช
พี่อ๋อ
ไอโชเปล่า
รถเปล่า
ผมไม่ต้องเห็นมุมเนี้ยแบบ
ตอนแรกคิดว่าโยชิมันเป็นตาแรกอ่ะ
ผมก็ว่าโยชิเป็นผมวิ่งหนีโยชิอ่ะ
โยชิไม่รู้เรื่องเลยจริง
ไม่คือ
เสียงเหมือนซอมบี้บุกอะพูด
แล้วมาไล่พี่มาแล้วโยชิไล่พี่แบบตอนแรกคิดว่ามันเป็นก็เลยหนีผมจะต้องตามมาอย่าตามมานะระแวงให้ทุกคนอ่ะ
แล้วโคตรฮาผมหนีใช่ป่ะพี่พีเอ็มนั่งนิ่งอ่ะ ผมไม่ได้ยินเสียงนกหวีดเนี่ยผมวิ่งเลยผมว่าพี่พีเอ็มไม่ตามผมอ่ะ
อันนี้จอนนี้เอ็มมันทีผมเว้ยทุกคนเอ็มมันทีผม
เฮ้ยเอาตัวรอดเลยแก่ง
เนี่ยมันทีผมมันผลักผมอ่ะ
โอ้โหฆ่ากันตายเลย
แล้วแต่งตัวนั้นไปเหมือนครูพละ จริงแล้วแต่งตัวไปเหมือนครูพละ
เหมือนครูพละ
แล้วมีนกหวีดพร้อมด้วยนะ
เอ้าคือพี่เป่าพี่เดียว
แล้วคือแบบพี่เป่าหลายรอบโยชิไม่หยุดเลย
อันนี้ไม่ยินไม่ได้โกงไม่ได้ยินจริง
เอ็มไปดูฝั่งนู้นเอ็มไปดูฝั่งนู้น จริงๆดูฝั่งนู้น
อ๋อนี่เป็นกันกี่คนแล้วเนี่ย
สบายเขาไม่ยอมอยู่นิ่งอ่ะ
คือผมไม่ได้ยินตอนที่โชว์แบบเป่าใช่ป่ะผมก็หนีแล้วเพราะเห็นตัวพี่โชว์แล้วผมว่าพี่เบียร์ไม่หนี
เน้นอะจังหวะนั้นเน้นว่ะ
อิง พีเอ็มโยชิ
ปากสี่
ตั้งแต่จะติงครับ
เฮ้ย
แล้วคือจะ ตินพี่ถามหน่อยได้ช่วยพี่จริงไม่ได้เป็น spy
เออพี่ดูแล้วผมจะไปบีบจะตินละแล้วผมจะแกล้งบีบจะตินใช่ไหมแล้วคือจะตินเป็น spy
มันเดินแบบสไลด์อ่ะ
เดี๋ยวพี่รอดู
ตรงนี้ปะ ตรงนี้
นี่ไง
เอ้า
แล้วผมแกล้งเป็น spy
อ๋อแกล้งเป็น spy
อะไรวะ
แล้วพี่ดูน้องไม่ได้มีของผมขึ้น แล้วมันไม่กล้าบีบมันกลัวลูกโป่งแตก โอ้ มันกลัวลูกโป่งแตกมันไม่กล้าบีบ
ผมพี่เลือก spy ได้ถูกคนมากๆเลยกลัวลูกโป่งแตก
spy กลัวลูกโป่ง
กินทำไมวะ
spy กินไม่หยุดเลย
โอ้โห น้องเลย
แต่ว่า spy มันไม่ต้องให้
เดี๋ยวเอ็มอะไรเดี๋ยว อันนี้คือผมไปเล่นละผมไม่สนละผมปล่อยให้ลูกน้องไปฆ่ากันเอง
มีพี่อิง
เปลี่ยนตัวนี่เรื่องผม นี่อันนี้ไม่โชว์โดนผมจู้ผมจำได้ นี่ ผมไม่เห็นอะไรเลย เนี่ยแล้วคือผมไม่รู้ว่าแบบทุกคนฆ่าผม
เหลือคีต้าคนเดียวบ้านเนี่ย
ใช่ แล้วคือผมวิ่งมาหาเพื่อนแค่คือผมไม่รู้ ว่าคนอื่นเป็น spy ด้วย โดนเลยหมด
เหนื่อยจริง
อันนี้เรียกหมดแม็กซ์
อันนี้ตาแรกเลยนะ
ตาแรกไวไปหน่อยตาแรกไว
เมื่อกี้เป็นไงบ้าง
เหนื่อยมาก
ผมเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
เพราะตาแรกเราอ่ะการ warm ไม่เข้าที่หรอกเรามาทาย spy ประมาณไหม3 2 1
ของคนเป็นเขานะ
ตั้งแต่เริ่มแล้ววิ่งไล่ผมเลย
ที่ผมคิดนะคือเพราะว่าตอนแรกอ่ะก่อนจะเริ่ม spy ชี้บอกว่าเฮ้ยทุกคนกระจายกระจายนะอย่าอยู่ด้วยกันพอเริ่มเข้าไปเสร็จปุ๊บทุกคนอยู่ด้วยกันนะ
นี่คือมาพอจัด spy ใช่ป่ะหันถ่ายทีมันแบบ
นี่
สีหน้า
แล้วเมื่อกี้นะจัสตินยืนอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะก่อนเริ่มเกมอ่ะมีพี่เขาว่าอะไร
เรียนชี้แล้ว
แต่เนียนจัด
spy คือ
แต่
ยิ้มเลย
ยิ้มแบบว่าสะใจอะ
แบบว่าผมเป็น spy แล้วผมหันหลังใช่ไหมแกล้งเสร็จปุ๊บมันจะมาบีบของผม เดินเกียร์
เห็นจะติ้นมันส่งซ้ายไหมครับแบบ
เดี๋ยวตลกอ่ะ
ไม่เมื่อกี้คือเนียนมากนะเพราะว่าภูมิวิ่งไล่อยู่ใช่ไหมแล้วเลี้ยวซ้ายมาเจอผม คือเนียนมาก ผมว่านะคือเป่าหนึ่งทีอ่ะ2 นาทีมันนานมาก
ต่อแรกผมฆ่าไป3 คน
เปลี่ยนดีไปที่เป็น10 วิอ่ะ10 วิโอเค
แต่2 รอบเหมือนเดิมใช่
สองรอบเมื่อกี้เคย
เมื่อกี้ใครโดนคนแรกเปิดเผยตัวไหนคนแรก ยิงครับยิงเดิมคนแรก
คือนี่นะ
ลิงเป็น
มุดอยู่ใช่ไหมผมได้ยินเสียงนกหวีดผมหันไป แล้วพี่เขาแบบ
อย่าบอกนะว่ายิงมาเป็นแทนผม อ๋อ
ตามไม่เหนื่อยด้วย
ใครดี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 
เพื่อนรักเรา
เห็นใครไล่ก่อนโดนผมแน่ รอใช้ในจังหวะที่ถูก
รอยยิ้มนักฆ่า ยิ้มนักฆ่า
ดูรอยยิ้ม
แม่งล่าเก่งเลยตัวนี้
โคตรไวอ่ะ
เราเองกันเองนะ
คือมันตัวมันยาวจัด ตัวยาวจัด
กล้องรู้
โดนแล้ว
ทำไมวะทำไมวะไม่เป็นอย่างนั้นวะ
พี่คือผมจะปีนแล้วมันร่วง
ไม่ได้ชิว
ลมโคตรแรงเลยอ่ะ
วิ่งเหมือนไม้ครับเลย มุมมองผมไม่ได้ยิน
เรียบร้อยเยอะ
อ๋อเมื่อกี้ผมยังไม่ตายผมลงแล้วก็ผมหลุดจำได้
เมื่อกี้ผมยังวิ่งดีๆอยู่เลย ผมเห็นเขาตามคีตันใช่ไหม แล้วผมก็วิ่งมาทางนี้
แน่เห็นไหมเนาะ
อะไรไม่รู้ผมคิด อยู่นู่น
ไม่พี่เห็นแล้ววิ่งไปหาเขาเองเลยอยู่กับพี่ดี
ใช่ครับผมไปยั่วเขาครับ
นี่ ผมขึ้นแล้ว
ได้เหรอครับ
spy คนนี้ร้ายมากนะผมบอกแล้วเลย spy คนเนี้ย
spy เหงาจัดเลยพี่ หัวเราะ
เอ้า แล้วจะไล่กันทำไม spy กับอันนี้มันจะเป็นต้องไล่กันใช่ไหม
เนียนไงเนียนไงเพื่อความเนียน หรืออิงมันลืมว่าเรื่องผมเป็น spy
อิงมันลืมไหมเนี่ยเดี๋ยว ไม่ตอนนั้นพวกความเนียน หรือมันลืมไม่รู้
แล้วตอนนั้นที่มันไล่มันบีดลูกโป่งปะ
มีไปด้วย
มันบีดทำไมมันลืมอ่ะ
มันลืมไม่ได้เดี๋ยว
เฮ้ยเพื่อนกู spy เอ๊ะภูมิ spy
เนี่ยที่พี่เอ็มชนอ่ะโอ้ย
จะตีมาตายตอนแรกคิดว่าเป็น spy
โอ้
ดอกแรกโดนอันนี้ดอกแรกแล้วโดน
เจ็บปะ
เจ็บพี่
พี่
เราแหวกกระติ่งอ่ะ
มึงจัด
ผ่าเลย ได้ที่แอบโคตรดีอะตอนนั้น
ที่อยู่ในนั้นมัน
เราที่สองวะเราที่สองวะ
เออเราที่สอง
เราที่สอง
เอาดิเอาดิ
เรา
โคตรแรงเลยอ่ะ
หน้าแหกเลยตรงเนี้ยแหกแบบแสบมาก
พี่
โดนอีกรอบเลยอ่ะ
พี่ลมอยู่หลังเก้าอี้
อ๋อนี่ พี่โชว์ขึ้นกับผมอันนี้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้วเราโดนสามเราโดนสามคนนะ
โดนล้อม
เนี่ยทุกคนจำตะข่ายนี้ไว้นะ ทุกคนจำตะข่ายนี้ไว้นะ
โคตรอ่ะ
พี่ดูคือด้านล่างเขารอกันสามคนเห็นปะ เรื่องไม่รู้ ลูกอ่ะ
สปายไลฟ์จัด
ใช่เหรอใช่เหรอ
ลูกหาย เฮ้ยโยชิ
เออนี่
โยชิ โยชิ
โคตร
อะไรวะเนี่ย
อย่างนี้น่ากลัวจริงโคตรน่ากลัวโคตรน่ากลัว ตอนโดนไล่อ่ะ
แรงเยอะจัง พี่ครับเดี๋ยวไล่ดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมท้าเลย
นี่เราสามปะ มีปะ
มีเหรอ
เฮ้ย
กล้องหมุน
อ้าว
ใครเนี่ย
ขวาเลยป้าม
โอ้ยยังโหดอันนี้
เอาอันนี้คว้าไว้เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
ผมขโมยจากเอวคุณเลย
ใช่อ่ะเนียนเลยวะไม่เห็นรู้ตัวเลย บ้าแบบโอ้โห โตขาไม่ยาว
ขอบคุณนะครับ
โอ้ย
โหดูหน้าดิ
หน้าแหกหน้าแดง
หน้าแหกดิ
แดงไปเลย
อ๋อ ผมโดนตะข่ายที่ ดำอ่ะแล้วก็แบบไปใช่ป่ะ
ตอนนั้นยังไม่รู้ตัวจ้ะ
ไม่รู้ตอนนั้นยังไม่รู้สึก
ไม่เจ็บเหรอ
ตอนนั้นยังไม่เจ็บตอนนั่งอะไรเงี้ยเริ่มรู้สึกแล้ว พี่เจอไหม
หรือว่าเป็น food court กินข้าวมั้ง
จริงอ่ะ
แอบอยู่ใช่
เฮีย
อันนี้คือ end game นะตัวเปลี่ยนตัวเกม
อันนี้ตัวเปลี่ยนเกมวิ่งตามเด็ก
ทีมนะ
เสียงกรี๊ดอะค่ะ
ยอมไม่ได้ยอม
สตีฟจ๋า
MVP เร็วเนี่ยไอ้ตัวนี้
อ๋อนี่
ขายของแม่ขายของแม่ขายของแม่ขายของด้วย
ยอด หมดแล้ว ผมเดินผมวิ่งตามพี่เบียร์พี่เบียร์ทิ้งผมเลยแล้วผมทำอะไรก็ปิดได้นะคือคนมันติดนู่นนี่นะผมลงไป
ไม่อะไรอ่ะ
ก็จบแล้วกับกิจกรรมแรกของพวกเรา EP 1
คือบอกเลยว่ารอบแรกผม
เสียงเบาแล้วไม่มีเสียง
ผมมาต้องเป็นคนวิ่งไล่ตามเพราะฉะนั้น
ดูหน้าพี่ดิ
หมดเลยแต่ผมเหมือนพูดไง
อ๋อพี่ก็โดนครบเลยเล่นคุ้มเลย
เกือบตายน้อง
รอบแรกคนสงสัยเป็น spy หรือเปล่ารอบสอง spy คนแรก
ให้กินอะไรหรืออะไรนะไม่เอา
มีตัวแพ้ได้เลย
เล่นบ้า
ไม่คือตาแรกน่ากลัวตาสองคุณยอม
เดี๋ยว
นี่มันโดนทุกคน
ใครเก่งที่สุดใน skill
พี่ผมเนี่ยเล่นสุดๆขนาดนี้แล้วให้เขาแล้วพี่
ทุ่มเทอ่ะด้วยบาดแผล
ผมพูดหน่อยผมอาจจะติดมาถามตอนผมเรียกไปสบายไม่ได้แก่เลยไม่ช่วยผม
ผมเดินนะ
เอาชีวิตรอดจริง
ไม่เห็นมาเลยแต่ที่ผมไม่เหมือนกันเพราะว่าเมื่อกี้ผมได้บอกว่าตอนผมติดตาใช่ไหมแล้วผม
ที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุดแล้วต้องถามพีเอ็มหมดเลยคุณได้แผลมาเนี่ย
ปกติอะเกมแรกทุกคนวิ่งไปฝั่งนี้หมดเลยแล้วเริ่มฝั่งนี้ฝั่งที่เรานั่งอยู่ก็คือฝั่งนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเดินมาคนเดียวฝั่งนี้หรอมาแอบอะไรอย่างนี้ผมไม่วิ่งหรอกเพราะอิงมันวิ่งไวมากผมวิ่งไม่ได้ไอ้แผลแรกที่โดนตรงหน้า
โอ้ยชัดเจนเลยอ่ะ
มีรูปถ่ายไว้อยู่ อันไปจะที่ก็ขู่มา
นี่
ไม่ใช่ที่ขำแล้วพนักงานก็ขำอ่ะพนักงานก็ขำอ่ะ
แล้วคุณให้ใคร ตอบอร่อยนะตอบอร่อยนะ
แล้วหล่อแล้วหล่อแล้วผมให้แจ็คตินนะหูตามหายากมากตอนแรกผมไปที่ตากล้องเนี่ยแบบเดินเล่นผมเล่นทั่วเลยลงสไลเดอร์ทั่วเลยลงมาหมดแหละหางตาเนี่ยไปเห็นมันอยู่ยืนอยู่บนเนี้ยชั้น3ไม่ใช่มีลูกเสื้อขาวๆที่เรียบๆที่ตากล้องก็ตั้งใจแล้ววิ่งซูดไปนู่นเลย
สไลเดอร์คือคนปกติเขาลงมาฝั่งนี้ครับแต่ก็ลงอีกลงเลย
หัวลงแล้วก็โดนฟัง
นี่นะเหตุผลที่ได้แก่
ไม่ใครครับ
ไอ้จัสตินคือเขาอยู่คนเกือบท้ายเกมนะครับแล้วก็เกมล่าสุดคือหาไม่เจอคือเดินอยู่นั้นตั้งนานเพิ่งมารู้อยู่ตรงนี้
ผมไม่รู้เลยว่า
ใครมันลง
ไม่คิดเลยไม่คิดเลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจนกระทั่งผมได้ไปถามเด็กฝรั่งคนหนึ่ง
ผมวิ่งไปผมเจอพี่ปูพี่ปูก็วิ่งตามผม
ผม
พี่เบียมครับว่าแอบอยู่ในเนี้ยพี่เบียมนำผมทาง
แต่ว่า skill ของเกมเนี้ยเป็นของจัสตินป่ะ ดูเลยเพราะว่าจัสตินเนี่ยได้ skill
รู้สึกมันจะได้ทุก EP นะ
และที่เราใส่วันนี้มันของเอแลนด์ไลฟ์สไตล์คอนเซ็ปต์โตครับแหล่งรวมเสื้อผ้าแฟชั่นชั้นนำจากเกาหลีสามารถไปซื้อได้ที่2ที่นะครับจากไอคอนสยามชั้น2ครับสยามเซ็นเตอร์ชั้น1ครับ
โอเคของเก่ง
เมกาครับแหล่งเมกาบางนานะผมสนามเด็กเล่นในร่มใหญ่ติดอันดับ1 ใน 5ของโลก ในทีมครับแฮปปี้ฟาร์มมหาสนุก
ที่นี่มาจาก7โซนนะครับ มาจากโซน HarborLand โซนเลเซอร์แบทเทิลแล้วก็โซน jump มีโรลเลอร์แลนด์แล้วก็แลนด์ครับผม
เยอะมาก
โซนเยอะมากเลยไม่ได้
ให
ญ่มาก
แลนด์แล้วก็เกมแลนด์อยู่ที่เมกะบางนานะครับ มากันได้หลาย ๆ คนเลยมีห้องปาร์ตี้ด้วยนะครับ ได้
มากันเยอะๆเลย
ไปมาสนุกกันครับ
ก็ฝากรายการพวกเราด้วยนะครับกับ
เป็นรายการใหม่เนาะ
นี่เป็นเทปแรกลองสัมผัสลองชิมกันก่อน
ใหม่
อร่อยปะ
อร่อย
ทุกคน
แต่ว่าเดี๋ยวมี EP ต่อไปแน่นอน ก็ถ้าทุกคนอยากให้แบบพวกเราไปที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ
ใช่ครับแต่อย่าลืมกดไลค์กด
สามารถดูได้ทุกวันศุกร์เวลา2 ทุ่มนะครับผม
เย้
แล้วเจอกัน EP หน้าครับ บ๊ายบาย
เฮ้ยสนุกอ่ะ
หนูชอบอ่ะ
แรกมาคนตัดมามากคนตัด
บอกใน EP 2ฮากว่านี้
EP 2ไปไหนนะพี่
เอ้ยบอกไม่ได้
อ๋อ
EP 2ต่างจังหวัด
เฮ้ย trailer ออกมานี่
อ๋อ
ไม่ใช่
EP 2ไปบ้านผี
อ๋อ
เอ้า
มันมี
บอกไม่ trailer ออกมาแล้วไง
มันมีบอกแล้ว
ออกมาแล้ว
ไม่ต้องตัดแล้ว
ใช้อ่ะ
ใช้ได้
ใช้ได้ trailer ออกมาแล้ว
วา recap กันหน่อยเมื่อกี้เป็นยังไง
ฮาตลกเดียวได้หลายค
ำตีนกาขึ้นหน้าหมดแล้ว
น้ำตาแทบไหลเลย
ฮาก่อนพี่เรียนสุดแล้วแบบวิ่งชนคานแล้วแบบ react อย่างฮาแบบบ้างอ่ะ
ถ่ายไว้ด้วยหูแดงมาก ไม่ได้เป็นตรงนี้นะ เป็นตรงนี้ นี่ตรงนี้
เอาง่ายๆทุกคนเอ็มได้แผลทุก
เป็นแผลเป็นอ่ะ
แผลทุก EP
แผลเป็นเลย
ใช่เหรอ
เออนี่
อุ้ยน่ากลัว
มันแผลไหม้อ่ะ มันขูด
เออ
ลงอ่ะขูด
น่ากลัว
ไหม้อะ
ไม่ได้ผิดที่สถานที่ครับผิดที่เอ็ม
เออเป็นยังไง
พี่ผมซน
แต่ผมพลาดที่ EP แน่
ใช่นี่แค่ EP แรก
EP 2ก็มีอีก ถ้าพูดถึง AI Project รถทัวร์ไอ้บ่าว
เอ๊ะทำไมเขาดูจริงจังขึ้นมาจังอะ
ถ้าตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองแบบมันแข็งเว้ย
อืม
มันยังไม่สนุกอะไรเงี้ย ยังพูดไม่เยอะ
รู้สึกว่าพูดเก่งขึ้น
พอมารายการนี้รู้สึกเป็นตัวเองมัน real อ่ะเพราะว่า real อ่ะเข้าใจปะเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจ
เข้าใจ
ไปพูดต่อ
ก็คือมันก็แบบพูดเก่งขึ้นทุกคนเนาะแล้วก็แบบว่าแบบ react การคุยกับคนดูอะไรพวกนี้มันก็แบบเยอะขึ้นใช่มีการแบบเล่นกงเล่นกล้องเนาะ
ที่สำคัญกับผมกับคีตันนั่นคือเรื่องทรงผม
คือทุกคนแบบปัดดูตอนผมรถดูไอ้บ่าวพี่อิงบอกว่าผมเหมือนแบบไม้ขีดไฟแบบตัวตรงๆอ่ะแล้วแบบหัวกลมๆอ่ะแล้วแบบตัวสูงๆอ่ะแล้วก็ผอมๆอ่ะแล้วก็หัวกลมๆอ่ะ
เหมือนไม้หยิบไป
คือถ้าผมย้อมผมสีแดงนี่คือใช่เลยไม้ขีดไฟอ่ะ
พูดสคิดภาพเลยเมื่อกี้
ไม่คือคนตัดต่อนี่ต้องเป็นรูปผมอยู่ตรงนี้
ผมคิดว่าการพูดผมพูดเยอะขึ้นครับ แล้วก็การแสดงออกนิดนึงใช่คือผมไป อะไรนะ
รถด้วยเปล่า
รถที่ไอ้บ่าวอ่ะคือแบบเงียบมากแทบจะไม่คุยกับใครเลย
แทบไม่รู้ว่าจะตินมาเงียบมาก พอมาตอนนี้ถ้าตกหัวตกหัวเราแล้ว
คนละคนละ
ก็เป็นการพัฒนาของพวกเราแหละใช่มันชินขึ้น
เดี๋ยวก็สำหรับรายการแรก AIBAO All Rounder แล้วก็เดี๋ยวจะมี EP ต่อไปแต่ว่า EP ต่อไปอ่ะมันจะสนุกขึ้นไงเพราะแบบพวกเราเริ่มรู้กงรู้แก้วอะไรพวกนี้นะ
ใช่โกงเหรอพวก
ใช้การ
คำ
ใช้คำ
คำสร้อย
ใช้
คำสร้อย
นั่นแหละก็เดี๋ยวมันก็จะสนุกกว่าเดิมเรื่อยๆครับเพราะว่ามันก็พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับรายการนี้
ทุก
ขึ้นอีกทีท่านนี่พูดเยอะมากขึ้น รู้ตัวเองว่ามาไม่ขีดไฟ
ไม่แล้วน้องไม่เป็นแล้วเห็นไหมมีผมแล้วไม่เหมือนแล้ว
แต่เดี๋ยวก็ได้กลับไปเป็นไม้ขีดไฟดี
รอปี2รอผมอยู่ ก็สำหรับวันนี้ก็จบแล้วเนาะ
ใช่
เดี๋ยว
ฝากหน่อยฝากเลยกี่โมงวันไหน
ก็ น้องฝากรายการ AIBAO All Rounder หน่อย
โอ้โห
ขอภาษาญี่ปุ่น
โอ้โห นี่ภาษาญี่ปุ่น
เดี๋ยวเพิ่งเอาภาษาอังกฤษ
กำลังขอกันนะพี่
วันศุกร์
วันศุกร์2 ทุ่ม
So we're posting every Friday at 8 p.m. No, not every day, sorry. Every Friday at 8 p.m. So make sure you stay tuned and keep watching us. Thank you very much.
ใช่
เ
เจอกัน EP 2บ๊ายบาย